สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องใหม่พารวย มื้อนี้แอดก็จะได้พา FC มาตามแนวทางกับสายบุญมาจากอุดรเนาะค่ะ สายบุญมาจากอุดรก็สิได้มาขอแนวทางอยู่ที่ต้นแม่ตะเคียนเนาะค่ะ ก็จะได้เป็นจุดธูปเสี่ยงทายเนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ แนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวยเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะได้พาเขาไปเมืองเนาะค่ะสำหรับแนวทางของ FC เนาะค่ะของ FC มาจากอุดรเนาะค่ะ จะได้ตัวใดก็รอมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยจ้า ตามแม่มาเลยจ้า
ขนาดนั้นเลย
จริงอ่ะมึงมาดูเลยไม่ต้องไอ้นี่
ไม่ต้องลุ้นแล้วมั้งนะ
นี่ไง
อ๋อ ธูปมันแปลกครับ มันเลขตัวเลขอยู่ด้านข้าง ปกติจะอยู่ไอ้ตรงหน้าไอ้ไข่ แต่มันอยู่ด้านข้างข้างขวา
เอามาหันหน้านี้
ข้างซ้าย
งงไหม
ซ้าย
ข้างซ้าย
ข้างขวา
ข้างซ้าย
ข้างขวา
เราตรงไปคือข้างซ้ายหันหน้ามาอยู่ข้างขวา
ขวายไข่
ใช่ขวาไข่
ขวาไข่
เราเดินเยอะเรานั่งดูอยู่ข้างไหน
เรานั่งดูข้างไหน
ข้างซ้าย
ข้างซ้าย
เออข้างซ้ายถูก
ต้องเป็นข้างซ้ายใช่
ทุบไหม
ซ้าย
ทุบแปลก
เราหันหน้าเข้าไปเราไม่ได้หันหน้าออก
ครั้งที่แล้วก็แปลก
เยอะไปนู้นเลยเห็นตัวเลขชัดเลยนะ
ฟังไม่ชัดเห็นเลยใช่ไหม
มัน ชัดตั้งแต่ยังไม่จุดเลย
เออไม่แต่เราไม่เห็นนะเมื่อกี้พลิกไปพลิกมาถ้ำเพราะไม่เห็น
เอ้าไม่มีมันไม่ใช่มันจะสองด้านนะ
เฮ้ย
ไม่ใช่มีสองข้าง
ไม่น่าจะมีอ่ะฝั่งนั้นอ่ะ
เนี่ยดูตรงนี้นี่
แปดมาแล้วหมุนเลยนะ
บอกให้ไปซ้ายไปขวาอะไรไปซ้ายไปขวาอะไร
โอ้มาซ้ายมาขวาจริงๆนี่
เลข9
เลข9 8 8 3
นี่มีที่ด้านไหม
36ดูก่อนเผื่อจุดออกมาเป็นคนละตัว
ใช่
ผมหยิบแม่นจริง
มัน
ว่า
ถ้ามันคนละตัวนี้พี่จะซื้อตัวที่พี่เห็นเลย
มันอยู่ดอนธาตุเห็นตัวหนึ่งออกมาตัวหนึ่ง
ไม่อั้น
ตัวสุดท้ายไม่ติด
93ที่หนูถามปะ
อันนี้มันเป็น8 3 6
836ต้องไปดู
อย่า68นะ
ไม่6หรอก
8เลขอันซื้อยากหาซื้อไม่มี
เลข3
เล่น36ดีกว่า
38อัน
เลข3อยู่ท้ายนะข้างบน
อันเออใช่
38ก็น่าเล่นอยู่นะ
3อยู่ท้าย
8 3 6
39ไม่น่าเล่น
83 63
มีแค่นั้นอ่ะ
8 3 6 3
ในนี้ยังเห็นอยู่เลย
ยังเห็นตัวเลขเลยเนี่ย
ตัวเลขออกมาข้างนอกเลย
ทุบในจาน มีแปดอันนะอันนั้นจะโดนทับอยู่อันเนี้ยเราไปฟ้าอันที่โดนทับมามีอันเดียวด้วย
ก็เองบอกให้ไปซ้ายกับขวาเป็นไงล่ะ
ไปซ้ายขวาอย่างเงี้ยบอก
หลวงพ่อบอกว่าให้ไปขวาไปขวาเขาให้ไม่ถูกนะมาซ้ายถูกว่า
หาซื้อไม่ได้ดิ
นี่ซ้ายเราอะ
ปกติก็อยู่นี่แล้วถูก
จะอัน
เลข
ใช่ปกติต้องอยู่ข้างหน้าใช่ไหม อยู่หน้าลูก
ก็มีไม่ใช่เหรอ
ไปมาโดนปิดซะแล้ว
ข้างหน้าก็มีใช่ไหม
ไม่มี
ข้างหน้าไม่มี
บ้าแล้วก็
ถ้ามีสองทางงง
ตายเลขปฏิหาร
ไม่รู้
แต่ละอันครั้งที่แล้วมาก็ทีนะ
จ้องมองข้างหน้าเอ๊ะทำไมไม่เห็นเลขสักทีไอ้น้อยไอ้อามมันหันผิดข้าง
ขนาดมันก็หยิบมาก็ไม่เห็นนะไม่มีเลยตัวเลขตัวเลขขึ้นเนี่ยจุดทูปปั๊บเห็นปั๊บ
8อันนี้คือด้านข้างหรือด้านหน้านี่
ข้าง
อ๋อ
ครั้งแรก จุด
แล้วก็3แล้วก็6
จุดมาเยอะแยะมาเจอเนี่ยแต่มันไม่เห็นจริงนะเมื่อกี้เนี่ยพลิกซ้ายพลิกขวานะจุดพลิกซ้าย
ก็ถามอยู่ว่าจะเอาไหม
พลิกซ้ายพลิกขวา
พลิกอยู่มองก็มองไม่เห็นอยู่แล้ว
ตอนนี้เห็นชัดเลยนะนี่คือว่าถ้าไม่จุดก็เห็นเลยเป็นเลขขึ้นเลยจริง
ออกแน่
งงเลยอ่ะ
อยากออกมากเลยออกก่อน
ออกก่อนไม่ต้องลุ้นวันนี้ไม่ต้องลุ้นออกให้เลย
เด็กมา ตับเตรียมแทงหมด
ก็ถามอยู่จะเอาตัวนั้นเลย
ใช่
เอาตัวนี้
ใช่ผมเอา
ฮานอย
ออกฮานอย
ออกฮานอย
เต็มเลย
กลางทางออกเลย
หมดที่แล้วนะออก3ตัว
3ตัวตรงเลย
738
ไม่ใช่
อะไร
อะไรนะเมื่อที่แล้ว
เมื่อที่แล้ว
738
ใช่เหรอ
4
หมดที่แล้ว4
4เลย
748
748ออกฮานอย
ออกฮานอยแล้ว748
กูดูหน่อยซูมนะ
เลข6
ไม่อันนี้เราดูนี่เหมือนเลข9โอ้ยมันเลข5ไม่ใช่3 5
856
856
นั่นไงออกมาคนละตัว
856เลขอ่ะ
ทะเบียนรถผมเต็มไหม
568
856
อันด้วยเนี่ย
ก็568ไงแทงไป
อันเหรอ
เออ
อัน
ตายแล้ว
เฮ้ยแต่ว่าที่พี่เอามามันไม่อั้นนะไอ้อาร์มตามร้านไม่อั้นแต่ว่าในเว็บอะอั้น
ใช่ตอนร้านไม่อั้นจะเจอกัน
ทำไมเราดูตอนแรกมันเลข3ที่บอกว่าเลขมันเลข3กับเลข5
เดี๋ยวดูตัวสุดท้ายมันเป็นเลข6หรือเป็นเลขเลย
เมื่อกี้เรายังดูเป็นเลข3
เห็นเป็นเลข3ออกมาเป็นเลข5เลยนะ
มันออกมาเลข5
ตั้งจิตภาวนาว่าหลวงพ่อถามเอาไหมเอาไหม เอาตัวนี้แหละว่า แล้วเลขปฏิหารด้วย
56มันอั้น
ทูบออกข้างจะหัก
อั้นเหรอ
อั้น ไม่อั้นหนูซื้อมาแล้ว
ไม่คนที่เห็นครั้งแรกก็พูดว่าอะไรนะ9นะ938ด้วย
ใช่
ค่ะตอนแรกมัน9เพราะมันยังไม่เห็นชัด
ฮะ
บ้า9 6
3 6แต่มันออกมาเป็นเลข5
8 836ของแรกที่เห็น
836ก็เล่นนั่นแหละจำได้836เราเล่น
เขียน836ออก8
ใช่
5 3 856
จดเลยก่อน
38น่าเล่น36น่าเล่นนะ58ก็น่าเล่น
ออกไปแล้ว
ออกหมดแล้ว
ตัวเก่า
เขาพิมพ์เอสลากอันนั้นนี่กลับหัวเลยมันเอาจะออกตัวเก่าก็ได้
ข้างล่างอาจออก85ก็ได้85ไม่มีใครอั้นเลย
ต้องเอาไปแทงออมสินใช่ไหม
เลยเอา68ไปแทงออมสินไปแล้วตอนแรก
อย่างนี้
อย่าบอกว่าออกสองด้านนะมองด้านหนึ่งมีตัวเลขนะ
ทะเบียนรถไอ้อามเลย
ลงแล้ว มีแค่สองตัวเปล่า นี่ก็ลุ้นเหรอใช่ไหม
ดูไง
เห็นเป็นตัวแล้วยังได้ลุ้นเลยนะ ยังเปลี่ยนมันเป็น5เลย
ใครจะไปรู้ตัวล่าง
ก็ออกมา9อ่ะ
ตัวสุดท้ายมันคืออะไร ถ้า59นี่เป๊ะนะ
เป๊ะคือ
ชอบ
9กลับหัวไง เคยเห็น9กลับหัวไหม
9กลับหัวนั่นแหละ
อ้าวมีขีดอ๋อไม่ใช่
อย่า
เอาไหม
อ้าวมันเลข7เลย ยัง
เห็นเลข6ออกเป็นเลข7
ตาย
โอ้ เพี้ยนหมดเลย แต่ในกล้องก็เห็นเป็นเลข3
ใช่ไหมแล้วก็เห็นเป็นเลข3แต่เอามาเป็นเลข 5
8 3 6
ถ้า
ออกมาเป็น5
ออกมาเป็นเลข3นะ35ก็อั้น38ก็อั้น
ซื้อหาซื้อ35ไม่มี
ด้วยนะ อย่าเป็นเลข3เด้อ
แต่เราว่าเลข3อยู่ท้ายนะข้างบน มันจะเป็นอะไร3 03อะไร 3
อันนั้นมีตุ๊กแกด้วย
03
โอ้ดี
อยู่เหรอ
เจ๊จินดาให้มา
เงิน
3 30 80 60 20
เราชอบ03มากกว่า
เอา
3ต้องอยู่ท้าย
ไม่เห็นมาเลยอ่ะ
ไป ไปมาเป็นเลข0
หืม
โอ้ถ้าสูตรนี่ใช่เลยอ่ะแทงไปแล้วหมดเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลุ้นจัด
ไม่จะมองว่ามันจะมีอีกตัวไหมเหมือนจะไม่มีมันห่าง
ทำไมรู้สึก
มี
มี
เหมือนไม่มี
แล้วนี่ไงมันออกมาแล้วนะ
เลข0ไม่เลข0เลข6อ่ะ
อ่ะมึงอย่ามือสั่นดิ
เลขหกเลขหก
นิ่ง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 
ไม่มีที่ตั้ง
มันดำดำตรงนั้นมัน
มึงก็ไปพิงกับของพี่ก่อนสิ
เลขหกอะไรทำไมมัน
มันดูห่างเหินยัง
เลข6เลข6หัวยาวแล้ว
ลุ้นเองหรือเปล่าเนี่ยเดาเอง
โธ่เลข6อยู่แล้ว
หกแล้วหกหกหก
ตามมาไล่งวดแล้วค่อยออกทีเด้งวดนี้
ไปแทงเย็นนี้เลยได้ป่าวะขอเปิดนะ
3 ตัวตรง
ควันเยอะจัง
กำลัง
แปดหรือเปล่า
เอาแยะ
อ้ายแปด
ตายแล้วไปพิษที่ห้าเนี้ยมั้งดูภาพแล้ว
ว่ามันเลขแปด
ทำไมมันไปไหม้อยู่ตรงนั้นนะ
ไม่ยอมไม่หมดเลย
ใกล้แล้วใกล้แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปโผล่แล้วไปโผล่แล้ว
เลข3เปล่า
ตายแล้วจะบอกไม่โผล่
แปด แปด
เลข 6
เลข 8เลขอะไร
เลข6
เอาเข้าไป
โธ่6ชัดเจน
เอาเข้าไปเอาเข้าไป
แปด
เลขตัวท้าย
ไออาร์มเหมือน
เป็นเลข 6แล้วก็มีกลมๆอยู่ตรงกลาง
เอา
เลข
นั่นเขาแล้วเป็นเลข
6ดูดิเนี่ย
585แล้วก็58 586ก็ได้
เนี่ย
เออมันเหมือน
คือ
โน่
8 นั่นอ่ะ
อะไรอ่ะ
แปด
เอาอีกแล้ว
ไม่ใช่แล้ว
มีปัญหาอีกแล้วงวดนี้
ตรงนั้นไม่ใช่แล้ว
6 6
ไอตรงนั้นไม่ไหม้อะ
เลขหกก็ได้อะไรหกก็ได้
ไม่ไหม้ไม่ว่ามันจุดดำนะจุดเดียว
เออเป็นจุดนะ
ไปเขียว
<laughs>
มองกล้องเนี้ย เลข6อ่ะ
เป็น8เลยนะ
แปด
เนี่ยก็ดู
อันนี้น่าจะ
เนี่ย 8 ใช่ไหม
มันซื้อได้ทั้งสองอย่างสองแบบไอ้อาม
อันเนี้ย เป็น6 อันนี้เป็น 8
เอาชัดมากเลย
เป็น8เป็น8 มีจุดจุดหนึ่ง
อามมันสูง
มันปิดไว้มุมหนึ่งอ่ะ
ใช่
คืออะไรอ่ะ
แล้วโทรศัพท์เราอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวแอดจะเอาให้มึงนะคะสำหรับแนวทางของสายบุญนะคะสายบุญมาจากอุดรนะคะก็จะได้มา จุดธูปขอ อยู่กับแม่ตะเคียนเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะให้มือเนาะค่ะสำหรับ จุดธูปใดจะได้ตัวใดเนาะค่ะสำหรับ ของสายบุญมาจากอุดรเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะก็เป็นสำหรับสายบุญมาจากอุดรเนาะค่ะ ยอดทำบุญเนาะค่ะก็จะเป็น 1,640 เนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ ยอดร่วมทำบุญก็จะเป็น 1,640 บาทเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นก่อนจุดธูปเนาะค่ะก่อนจุดธูปก็จะเห็นเป็น836เนาะค่ะ ตอนจุดก็จะได้856กับ858เนาะค่ะ นี่เนาะค่ะก็เป็นสำหรับของ สายบุญมาจากอุดรเนาะค่ะมา ขอแนวทางอยู่ที่ต้นแม่ตะเคียนเนาะค่ะ FC สายบุญก็ เกือบ น่าจะได้ทุกงวดเนาะค่ะที่ FC จากสายบุญมาขออยู่ที่ต้นแม่ตะเคียนเนาะค่ะ FC ก็ลองเอาไปพิจารณามือนะคะช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ นี่เนาะคะก็เป็นสำหรับแนวทางของ สายบุญมาจากอุดรเนาะค่ะ เดี๋ยวจะให้มืออีกนะคะสำหรับแนวทางมาจาก นี่เนาะค่ะสายบุญจากอุดรก็จะได้ นี่เนาะค่ะก็จะได้เป็นตัวนี้เลยเนาะค่ะ ถ้า FC มาคลิปนี้ ไม่ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปหาแนวทางเด็ดๆมาฝาก FC เนาะค่ะ ว่าถือว่าผิดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC ทุกคนทุกท่าน ด้วยเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ สำหรับ คลิปนี้แอดก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ